ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ้ำพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะก็คือพี่จะมานะครับเรียกได้ว่าเป็นการแจกโค้ดทั้งหมดที่มีในเกม Roblox ใน map Blox Fruits ละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของ กิจกรรม หรือว่าอยากรู้นะครับว่ามีโค้ดตัวใหม่อัปเดตเข้ามาหรือเปล่านะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้มีแน่นอนนะครับเนาะและมีการแจกผลปีศาจด้วยนะครับเนาะถ้าคนไหนอยากได้ผลปีศาจนะครับก็เข้ามาถูกคลิปแล้วนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับเนาะจะมีการแจกผลปีศาจนั่นเองนะครับทุกคนและที่สำคัญนะครับถ้าพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะอันนี้นะครับก็คือสำคัญเลยนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับคนละ1ไลค์คนละ1แชร์แล้วกันนะครับและพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ผลปีศาจอะไรให้ทุกคนคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับเนาะสำหรับผลปีศาจนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเนาะสำหรับผลปีศาจนะครับเนาะว่าอยากได้ผลอะไรและไปทำอะไรนะครับอันไหนที่พี่แจกให้ได้เดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แล้วกันนะครับเนาะและวันนี้นะครับเนาะก็เป็นอีกหนึ่ง EP แล้วกันนะครับที่แบบว่าพี่จะมาแจกโค้ดทั้งหมดแล้วกันนะครับเนาะที่อัปเดตมาใหม่นะครับเพราะว่าวันนี้มีโค้ดตัวใหม่อัปเดตเข้ามาด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนเข้ามาดูแล้วนะครับเนาะเรียกได้ว่าจะไม่ผิดหวังในคลิปนี้แน่นอนนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับก็เรียกได้ว่าจะจัดหนักจัดเต็มแน่นอน 100% นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าคลิปนี้นะครับก็คือรวบรวมโค้ดทั้งหมดที่มีเลยนะครับเนาะในเกมเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับที่แบบว่าหลายๆคนไม่ควรพลาดนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเนาะสำหรับโค้ดแรกนะครับทุกคนก็คือพี่ขออธิบายก่อนแล้วกันนะครับว่าแต่ละโค้ดนะครับเนาะถ้าคนไหนเคยใส่ไปแล้วจะไม่สามารถใส่ได้อีกนะครับส่วนคนที่ยังไม่เคยใส่นะครับจะสามารถใส่ได้นะครับเนาะย้ำนะครับว่าสามารถใส่ได้แบบยกเซิร์ฟเลยนะครับโค้ดแรกก็เป็นโค้ดนี้นะครับเนาะเป็นโค้ดตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับอันนี้นะครับก็เป็นโค้ดตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับถ้าคนไหนยังไม่ได้ใส่นะครับเนาะก็รีบใส่ได้เลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าจะหนักจะเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้นะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็ไปใส่ได้เลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับก็เรียกได้ว่าจะหนักจะเต็มอยู่เหมือนกันนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะเป็นโค้ดตัวใหม่ล่าสุดเหมือนกันนะครับเนาะโค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านโค้ดคูณ EXP นะครับเนาะแล้วก็เป็นโค้ด restack ด้วยนะครับอันนี้เป็นโค้ดเงินนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ได้มา1เบลีนะครับเนาะแล้วก็อันนี้นะครับก็เป็นโค้ดเงิน V2 นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ได้มา2เบลีนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับอันนี้เป็นโค้ดตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นทางด้านโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็คือเป็นโค้ด0 บาทนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้านโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนก็คือ โค้ดตัวนี้นะครับเนาะสามารถทำแบบนี้ได้นะครับทุกคนเรียกได้ว่านะครับเนาะก็คือแบบว่าเมื่อเรากดไปแล้วนะครับเราจะได้โค้ด restack มา1อันนะครับเนาะเป็นโค้ด restack เลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นโค้ด restack นะครับที่จะสามารถ restack เราได้ทุกๆ นาทีที่เราอยากรีวิวหรือว่าอยาก restack เลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะเป็นโค้ดตัวนี้นะครับเป็นโค้ด restack เหมือนกันนะครับเนาะก็สามารถ restack ได้ทุกๆ นาทีที่เราอยาก restack เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาเป็นโค้ดตัวนี้นะครับโค้ดตัวนี้นะครับก็เป็นโค้ดที่แบบว่าคูณ EXP มาอีก 20 นาทีนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ายังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ได้มาอีกนะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้นะครับเนาะก็เพิ่มอีก 20 นาทีนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของโค้ดตัวใหม่นะครับที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะไม่ควรพลาดนะครับทุกคนแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็คือได้มา 1 ชั่วโมงนะครับเนาะกับ 18 นาทีแล้วนะครับเนาะแล้วก็ใช้ไปได้อีกนะครับทุกคนก็คือนี่เลยนะครับกดใช้ไปนะครับเราก็จะได้มาอีก 20 นาทีนะครับได้มา 1 ชั่วโมงกับ 38 นาทีนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับก็เป็นทางด้านโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนก็ได้มา 1 ชั่วโมงกับ 58 นาทีนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนเรียกได้ว่าจะหนักจะเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนก็กดไปได้เลยนะครับทุกคนโค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็ได้มาอีกแล้วนะครับเนาะ2ชั่วโมงกับ 18 นาทีนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะหนักจะเต็มอยู่เหมือนกันนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาเป็นโค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าได้มา2ชั่วโมงกับ 37 นาทีนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับหรือว่าเพิ่มอีก 20 นาทีนะครับเนาะแล้วก็โค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็ใส่ไปได้อีกนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ใส่ไปได้เลยนะครับได้มาอีก2ชั่วโมงกับ 57 นาทีนะครับเนาะก็เพิ่มอีก 20 นาทีนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะและโค้ดต่อไปนะครับเนาะก็ยังใส่ได้อีกนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะโค้ดตัวนี้นะครับก็ได้มา3ชั่วโมง 17 นาทีนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับก็ถือว่าได้เพิ่มมาอีก 20 นาทีเลยนะครับเนาะก็ได้มาเยอะมากๆนะครับเนาะถามว่ามีเยอะไหมนะครับเนาะวันนี้นะครับมีเกือบ 6 ชั่วโมงเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับตอนนี้ก็ได้มา 3 ชั่วโมงกับ 37 นาทีนะครับเนาะเรียกได้ว่าฟาร์มแบบยาวๆนะครับเนาะฟาร์มแบบว่า level max ได้เลยนะครับสามารถไปสร้างรายได้ได้แน่นอนนะครับเนาะเพราะว่าถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าขายแบบไก่ตันรหัสไก่ตันอะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็จะสามารถไปสร้างรายได้ได้อะไรประมาณนี้เยอะแยะมากมายนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนรับประกันได้เลยนะครับเนาะว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็เป็นนี่เลยนะครับโค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็ใช้ไปได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าได้มา4ชั่วโมงกับ17นาทีนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับเนาะเพราะว่าเราได้มา4ชั่วโมง17นาทีแล้วนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ายังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะได้อีกแล้วนะครับก็คือ4ชั่วโมงกับ36นาทีนะครับเนาะตอนนี้นะครับจะครบ5ชั่วโมงแล้วนะครับทุกคนก็ใส่ไปแบบรัวๆเลยแล้วกันนะครับเนาะได้มา4ชั่วโมงกับ56นาทีนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ายังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะยังมีอีกนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ ตัวนี้นะครับเนาะก็ใช้ไปได้เลยนะครับทุกคนก็ได้มาอีกแล้วนะครับเนาะ5ชั่วโมงกับ26นาทีนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะหนักจะเต็มแน่นอนนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ใช้ไปได้เลยนะครับเนาะ5ชั่วโมงกับ46นาทีนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะได้โคตรเยอะนะครับก็อย่างที่พี่บอกนะครับว่าเกือบ6ชั่วโมงนะครับเนาะสำหรับโค้ดแต่ละโค้ดนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับพี่รวบรวมมาทั้งหมดแล้วนะครับพี่คิดว่าช่องอื่นนะครับเนาะอาจจะไม่แจกแบบนี้แน่นอนนะครับเพราะว่าพี่รวบรวมมาทั้งหมดที่มีในเกมแล้วนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าจะหนักจะเต็มให้แล้วนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนถ้าอยากได้นะครับเนาะก็คือเข้ามาแล้วนะครับก็อย่าพลาดคลิปนี้แล้วกันนะครับก็เอาโค้ดไปใส่ได้เลยนะครับและไปฟาร์มให้เต็มที่นะครับเนาะแล้วก็ไปใช้โค้ดให้เต็มที่ได้เลยนะครับเนาะส่วนคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของโค้ดนะครับทุกคนก็คือถ้าอยากได้ในส่วนของโค้ดนะครับเนาะก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับเนาะพี่แจกไปแล้วนะครับแต่ถ้าอยากได้ในส่วนของผลปีศาจนะครับเนาะก็คือพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าผลปีศาจถ้าอยากได้นะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกนะครับว่าเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ก่อนนะครับเนาะกดติดตามก่อนนะครับเนาะและมาคอมเมนต์ได้เลยนะครับว่าอยากได้ผลปีศาจอะไรนะครับเนาะท่านไหนพี่แจกให้ได้หรือพี่ทำการแจกให้ละกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็ตามนี้ละกันนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนก็ต้องจบไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยละกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับทุกคนไว้เจอใหม่คลิปหน้าละกันนะครับบ๊ายบาย